ร้านเปปเปอร์ที่บางแสนมีอะไรน่าทานบ้างมาชมกันครับ มันปูย่างในกระดอง โฮตาเตะย่างชีส หอยเชลล์ย่างชีส เนื้อวากิวย่างบนใบโอบะ แซลมอนซาซิมิ ซูชิอิคุระ ซูชิอูนิ ซูชิโฮตาเตะ ซูชิวากิว ยำสาหร่าย หอยนางรมสด กุ้งซอสมะขาม เห็ดออรินจิผัดเนย สเต็กหมู ผัดไทยกุ้งแม่น้ำ ส้มตำไทย กุ้งแม่น้ำเผา ของหวานและเมนูอื่นๆอีกมากมาย